พังไปเลย นั่งว่าเลยวะอะไร โดน จิบเปยใช่ไหม วันนี้เราจะมาลักเรือนะครับ <laughs> เรือใครไม่รู้นะครับไม่ได้ล็อกนะครับผมจะขโมยนะครับวันนี้ เดี๋ยว ตอนนาคุณ ตีได้ไหม ตีได้ไหม ลองปล่อยมันกันนะ พังไปเลย นั่งว่าเลยวะอะไร โดน แล้ว เบรกเลยไปนะ เบรกเลยไปนะ มันก็มาเอาสมอลง ดีนะปิดเบรกไว้ แลนย้อนบอกว่า
หมุนเข้ามานี่ ย้อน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 
จิบเปยใช่ไหม
เล่นก็เล่นนี่
ไม้แรกเลยนะครับ
นี่เราตื้อเลยได้นี่ต้องตื้อเลยได้
เหมือนกัน เดี๋ยว ก็ดึงไปเลย ขึ้นเหมือนกันนะ โอ้ หมดอย่างเดียวเลยวะ
ใช่ไหม
ขันอ่านแล้ว
ได้เห็นบอลวะ
ตัวนั้นแหละ
ไปไป ดู
<laughs> เดี๋ยว
พระมาซ้ำ อุ้ย
โอ้ห้องซ้ายเลย
โอ้ ยบาทนี่อีเลือบาทนี่ พันเลยสองรอบสามรอบ
เออดึงขึ้นทั้งสมองเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวพันน้องพันน้องพัน
เกาะค้างหอม
เดี๋ยวพันน้อง
ปวดสาด
อดสาเอาก่อน
ดีนั่นเมื่อยนะ โอ้ใส่ละปลาใส่
นี่ เดี๋ยวเบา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 
โอ้ เกี่ยว
ดึงไป
เกี่ยวใส่
กดปากก่อนนี่ เดี๋ยวเอาครีมเพื่อให้รูปบ่ เอ๊ะ
ชิบหาย
พูดเลยบ่ หัวเข้าหัวเข้า
เฮาปะอยู่บ่ล่ะ เฮามุมบนหน่อยหนึ่งบ่ ไม้เดียวรู้เรื่อง
เนี่ยแต่นอกบ่
กระสูบขีดนะครับ
เอาขึ้นก่อน จะมองไป พันมุนปุยมันละ
สงสัยอยากเข้ากองอีก สักตัวต้องมีคูเลยวะ ตัวแม่บ่อนตัวนี้สั้น
ไม่ได้รู้มัน
เอา มันถือปะมีอะไรแก พี่ปะอยู่เบ็ดพี่ ปะมันจีฮะ เออปะจี ปะแข็งมันอยู่ปะ เสร็จบนอันนั้นใหญ่ไปเลย สายก็เก็บบ่คักเลยฟู ยังไม่ได้ยุงอีกแล้วนะ
ลื่นบ่ปะ
ว่าอยู่บ่อยู่วะ
บ่อยู่
สงสัยมันถึงหิน
ที่หินแล้วมันไหลออกมา
มันไหลออกมา
ตกไปหิน ก็ติดก็ลื่นหินตาม
แตก สายไปทางไหน อยู่แล้วบ่บัด อยู่บ่
อยู่หรือบ่ อยู่แล้วนั่นเลยฮะ
เอออยู่แล้ว มีครูบ่
ตัวก้อน สองตัวตัวเขาจีบมือผ่านมาแล้วแต่พอ ตัวก้อน
สายเล็กๆแต่เอาอยู่นะครับ14 ปอนด์ นึกว่าไอเอ็ดคิโตตี
บัวละ อาดมานั้นสิ
อย่างวะเล็ก โดนเล็ก โดนตัวที่สองครับ มาแต่ใส่วะ
ตัวน้อยป่ะตัว
ตัวน้อยวะ ตัวน้อย ตัวน้อย กิ๊บเปิดทีมใช่หรอ กระสูบนะครับกระสูบขีดนะครับ1 ขีดของแท้นะครับ <laughs> ไม่ได้โกงครับ